โอเคนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมนะครับ ราคาถูกๆย่อมเยามาแนะนำทุกคนนะฮะคือ ผมอยากจะแนะนำจริงๆนะครับ พี พี Shop นะครับใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ช่วงนี้ก็รู้ๆกันนะครับว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ผมเคยบอกแล้วเนาะก็ไปเติมกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะไปเติมกันได้นะครับ ราคาประหยัดมากนะครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ มันคุ้มจริงอยากแชร์ต่อนะครับผม
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Rangers นะครับอยู่กันในเช้าวันเสาร์เอ้ยไม่ใช่เช้าวันเสาร์ดิเช้าวันพฤหัสวันที่สิบนะครับก็หลายๆคนอาจจะไปโรงเรียนกันเนาะก็ตั้งใจเรียนนะครับวันนี้ช่วงที่ผมปิดเทอมอยู่นะครับผมก็ พักผ่อนสบายนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มนะครับหาตัวละครกันใน ไอ ดี บากินะครับผมนี่เลยบากิ เอมิเลียเล่มนะครับแล้วก็จะมี ตัวละครอย่างแบบอ่าบอสแสงนะครับอันนี้เนี่ยให้ดูนะฮะซึ่งผมยังไม่ได้ขึ้นมานะครับไว้ก็มีแล้วนะครับอย่างคลิปที่แล้วนะครับเราสุ่มได้ไว้มานะครับแต่ดูเหมือนว่าตัวละครเขาจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับอ่ามี อ่าจระเข้เนาะ บอสจระเข้ก็ไม่เท่าไหร่ อ่ะนี่นะครับไว้บอสแสงที่ยังไม่ได้ขึ้นนะครับก็ มันเป็นเอ่อค่อนข้างต่อยอดได้เนาะเออมีบากินะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาล่ากันต่อนะครับมีตั๋วอยู่สี่สิบเจ็ดใบนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มหาสองตัวนี้กันนะครับแซลมอนกับ อ่าปลาฉลามเนาะอ่าบาวแบกปลาฉลามอ่าต้องเรียกอย่างงี้ปะอ๋อปลากระทงนะเออกระทงกระทงนะฮะกับแซลมอนโลนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับลุยรอบแรกไม่รู้จะออกหรือเปล่า มา ออกไหม มา โอ้โหบาวคลอนนะฮะเป็นตัวเก่าใช่ไหมเออเพราะผมมีแล้วไอ้บาวบาร์บีคิวนั่นแหละใช่ไหม ต่อไปนะครับลุย มา เอ้ยโอ้โหเจ็ดดาวลีโอนาร์ด <laughs> มันควรที่จะออกไว้เนี่ยต่อนะครับ มา ชึบลุย แซลมอนโอ้ ปลากระทงก็ได้เห็นเขาว่าดีไม่ใช่หรอ <laughs> ใช่ไหมคือแผ่นนี้ผมไม่รู้เลยว่าตัวไหนดีนะครับรีวิวหน่อยนะฮะใครมีแล้วว่าเฮ้ยตัวแซลมอนมันก็ดีนะปลากระทงมันก็ดีนะเอออย่างแบบเอ้ยไว้มันปรับมาหรือยังอ่ะปรับมาแล้วก็ดีนะเดี๋ยวบอกหน่อยนะครับผมควรจะขึ้นตัวไหนดีแต่ตอนนี้ยังมีไว้อยู่ตัวเดียวนะ <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นนะฮะเพราะว่าจุติหายากนะฮะ เออโอ้โหสอง เจ็ดดาวสองอันซ้ำ ดวงทำด้วยอะไร มาลูก มา มา โอ้กระบองเพชร มามามาเร็วลูกมาเร็ว ออกหน่อย มา โอ้โหเรือเป็ด เฮ้ยไม่ออกจริงเหรอสี่สิบห้าใบเลยนะถือว่าเยอะนะเก้าตัวนะครับมีโอกาสลุ้นออกอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย ไม่ออกเลยทุกคน มาไหมมาไหม มาไหม มาไหมมาไหม please โอ้เทพสุดบาวโอ้โห เสียดายนะครับไม่มาเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับก็ ไม่ออกเลยอ่ะทำไมออกยากจังเลยนะฮะออกยากออกยากมากนะครับเดี๋ยว ผมพามาดูนิดนึงนะครับคือตอนเนี้ยนะครับทีมผมเนี่ย ลังเลอยู่นะครับว่าจะขึ้นเอมิเลียหรือว่า บากิดีนะครับอ่าที่ผมคิดไว้ตอนแรกนะครับก็คือ ผมเนี่ยเก็บกบไว้นะครับยี่สิบตัวนะครับตอนนี้นะมีครบยี่สิบตัวเรียบร้อยแล้ว คือด้วยความที่เดือนที่แล้วเนี่ยพลังแฝงโคโลโบเนาะเอมิเลียเนี่ย พลังแฝงของเอมิเลียเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงนะครับแล้วผมก็คิดว่าเอ้ยเดือนเนี่ยมันจะถูกปรับหรือเปล่านะครับเออมันจะถูกปรับไหมนะครับผมก็เลยแบบเก็บกบไว้ว่าเอ้ยว่าเดี๋ยวถ้ามันถูกปรับเนี่ยเดี๋ยวจะเอาขึ้นบากินะเดี๋ยวกะว่าจะเอาบากิ max นะครับบากิ max ไปและเอมิเลียกับเลมก็เป็นตัวละครแบบเสริมเสริมประมาณนั้นนะครับแต่ก็ คือตอนเนี้ยมาคิดดูแล้วเออ เหมือนเอมิเลียเนี่ยยังจะดีอยู่นะครับพลังแฝงก็ยังอยู่แต่อาจอาจจะไม่ได้แรงเหมือน patch ที่แล้วแต่มันก็ยัง โกงอยู่ก็เลยอยากจะถามทุกคนว่าเอ้ย ผมจะไปต่อเอมิเลียดีไหมนะครับหรือว่าผมจะเล่นบากิดีเพราะว่าบากิก็อยากทำอยู่เหมือนกันนะครับอยากทำอยู่เหมือนกันบากิใช่ไหมอยากทำอยู่เหมือนกันนะครับมีสร้าง barrier เนาะพื้นที่แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีน่าสนใจนะครับก็จะเอาเป็นตัวเสริมหรือว่าจะแบบเออผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันส่วนไว้เนี่ย ผมน่าจะขึ้นได้แค่มืดเท่านั้นแหละนะฮะร้อยสี่สิบเพราะว่า ไอ ดี ใหม่ของไม่ค่อยมีบอสแสงก็เหมือนกันนะฮะเออน่าจะได้แค่เนี้ยนะครับ ไอ ดี นี้นะครับก็ ไอ ดี นี้น่าจะแบบอืมไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะน่าจะประมาณนี้นะครับก็ อ่าแนะนำกันได้แนะนำกันได้แนะนำกันได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ